สวัสดีครับผมกับผมได้ช่องเฮียจักร channel นะครับ วันนี้งานแต่งหลานนะครับ เจ้าบ่าวกำลังมาครับผมนะฮะ เจ้าบ่าวกำลังมานะครับ พี่น้องไปพายเบิ้งเจ้าบ่าวครับแห่ขันหมากมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังมั่นเลยครับ พี่น้องไปพาพี่น้องไปเบิ้งครับ
เปิดเพลงเปิดเพลงไอ้เต้นไหม โอ้ย
มีรองเท้าให้เจ้าบ่าวนะครับ ดูนะครับ ของเจ้าบ่าวนะครับ เอฟ ซี
เอาเอานักนักเอานักนักเอานักนัก
<laughs>
สี่ อ่ะกดไลค์ทุกคนครับผมยกโป้ยกโป้ยกโป้ สามสี่ โอเคครับ เดี๋ยวต้องไปกับนับสินสอดก็เลยค่อยบอกนะครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณแม่นับเลยครับผม
นี่ก็จะวางสินสอดนะครับ
คุณแม่ใหญ่
นี่ค่าสินสอดเด้อพี่น้องเด้อ มา สี่แสนครับพี่น้อง
อันนี้หาสิบเก้าสิบ จ้า สามแสนห้าหมื่นเก้าสิบบาท
เอาอันนี้ฟังหนึ่ง
ก็ว่าหาเมื่อนั่นจ้า เก้าสิบจ้า โอ้เก้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับผมวันนี้ งานแต่งน้องแนนนะครับผมน้องแนนกับน้องบอมนะครับ ค่าสินสอดก็สี่แสนบาท นะ ผู้คนก็ มากันเยอะครับ แต่เราก็ต้องทำมาตรการนะ ต้องใส่แมสต้องนั่งห่างๆนะครับ เราต้องทำให้ถูกต้องครับผม ทางเราไปขอทางนายอำเภอเซ็นอนุมัติให้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะมาทำแมสขอเลยครับผมมาถึงแมสเลย
อันนี้ แม่พ่อเจ้าบ่าวครับ
ผมเริ่มผมเริ่มบอกว่า
คู่แก้วนะครับคู่แก้วคู่แก้วสาวๆครับ หน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ท้องท้องบอกแม่ท้องออกมาจากไอ้กันท้องนะ
นี่ร้านสาวนะครับน้องแนนครับ สวยน่าดูเลยครับ อ่ะที่ผ้าลุงล่างด้วยบันเนี่ย
แม่กู ไปแล้วเตี๋ย
เออมา กูแก้วให้ตามบ่
กูแก้วไปแล้วเตี๋ย
บ่เดี๋ยว
เอากูแก้วไปก้อนเลยล่ะ
บ่เจ้ามาเลยมาลงมาเลย มาไปเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกมามาเลยเพิ่นถาม
กูแก้วไว้ใส่แม่
มาเร็ว
โอ้ดีแล้ว
กูแก้วยางตามนะลูก ดอย ยางตามลูก ยางตามไปแน่เด้อ ระวังเลยระวังเลย
ไปแล้วเตี๋ย
เนี่ยขอทางนะครับ ได้เข้าไป
สิเรียกเอาบอกว่าติ เรียกเอาเด้อ ถ้าเป็นไผสิหลงหรือบ่หลงติ
เอาเอาดอกไม้เก็บแล้ว
ร้านใต้เลยนะบ้านร้านใต้ว่านั่น
จะสาวไหม
โอ้ยใส่ละใส่ละ
จะมาเข้ามาครับจะมาเข้ามาขอสองสองครับ
โอ้เนี่ย
อ่าโทรศัพท์เก็บก่อนเลย
นี่ค่ะมันแคบนะแม่เนี่ย
อ่าเดี๋ยวของของเราไป
ท้องไหลมาใส่
โทษนะครับ
ของบอย
ว่าจะสิได้ไหมเนาะ
จะสาวจะสาวลงด้วยครับผม จะมาจะมาจะมาเอามากล่องใส่ข้างในวะเอามากล่องข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า
เจ้าย่าง เจ้าย่างไม่ต้องมีลูก
บอกว่าจริงๆจริงๆที่มันหักผม
เอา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 นั่นเอานั่นเอานั่นมาขอให้เออ
บอกว่าเจ็บเก้านะ
อันนี้นะ
จับไปจับไปจับไปจับจับจับกันนะ
เอาเจ็บเก้านะเจ็บเก้านะ เอาเจ็บเก้า
มันจะเป็นเจ้าสาวได้บาดนี่นะ
มองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อย
ของเกียไปขึ้นแน่นอน
เกียเนี่ยนะ
เอาเข้าให้เจ้าสาวเข้าให้เจ้าบ่าว
อ่าดึงดึงเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวดึงมาตีข้างหน้า
ดึงดึงมาข้างหน้าไม่ละเออ
เอาตบตากันไว้ตบตากันไว้
เดี๋ยวโซ่สับ ก็เดี๋ยวท้ายเนี่ยว่ะ
เจ้าบ่าวเลย
กอดนี่แม่
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวจะบุกชนแก้มเจ้าสาวนะครับผมเจ้าสาวเจ้าสาวบอกอย่างนี้ เจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาวขอ
จ้าจ้า
เอาไว้แต่ไหนเอาไว้แต่ไหน เจ้าสาวจะบุกชนแก้มเจ้าสาวจะบุกชนแก้ม
เอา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 เบิดเลย
อ๋อ
ช่วยช่วยช่วย
ผมผม
ดูไว้ก่อน
ผมผม
สลับกันสลับกันเอาละหนู
ห้องเจ้าหญิง
อ่า
โอ้ยมัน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 กัน
เอาเอา
โอ้จะมาแจ้งแบบนี้ครับ โอ้เอา
ได้ครับ ว่างวันเลย เอาเสียเรา นะ ยังมาเล่า
เทียบดี
หนักอยู่เยี่ยม
เอาทำงานนะครับการมาคน เอาว่า ของเราเป็นข้าวสุก เป็นธรรมดาของข้าวสุก มีการ บูชาพระรัตนตรัย ร่วมกัน อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปู อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาหลานเขยครับผม
เออ
เอาหลานเขยครับผมวันนี้เป็นงานสมรสมงคลครับผม งานมีแห้งพี่น้องงานมีแห้ง เอาคนแอว
อ๋อ
ครับผม ทางญาติเจ้าบ่าวเยอะแยะครับ
ฝ่ายแม่ครัวนะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ หรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบถูกใจหรืออย่างไรก็ช่วยกดติดตาม ช่วยกดติดตามเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะช่องเฮียจักร channel ครับพี่น้องเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆได้เบิ่งต่อไปนะครับมื้อนี้ก็ คืองานแต่งครับพี่น้อง ทำถูกต้องทุกอย่างครับพี่น้องนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอย่างไรครับพี่น้องขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้ากับเบิ่งคลิปต่อไปมันจะได้มีคลิปใหม่ลงให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ